อ่าสำหรับวิศวะที่เป็นสายพ่อบ้านนะครับผมอ่าก็คงต้องเคยทำงานบ้านนะครับผมเคยดูดฝุ่นถูบ้านกวาดนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับอ่าคลิปนี้วิศวะรีวิวเราเลยนี่เลยนะครับ นี่ไปเจอเครื่องดูดฝุ่นแบบหุ่นยนต์ด้วยนะครับที่ราคา ถูกมากไม่เกินสามร้อยบาทโอ้โห นะซึ่งเราก็อยากจะลองดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงมันจะใช้งานได้ประมาณไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมเลยครับสำหรับเจ้าเครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์ตัวนี้ที่ราคาไม่ถึงสามร้อยบาทครับ เอาละครับเดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับว่าไอ้เจ้าเครื่องดูดฝุ่นแบบหุ่นยนต์ตัวเนี้ย ไม่เกินสามร้อยเนี่ยมันให้อะไรมาบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะครับอ่า นี่ครับเปิดมาก็จะ นี่เลยเนาะ นี่ตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องเลยนี่ผมสั่งเป็นตัวสีขาวนะครับนี่หน้าตาก็น่ารักน่ารักนะครับ
君の虜になってし
ผมนี่ตัวเล็กๆนะครับอ่า อ่านะครับ แล้วก็นี่ครับของในกล่อง อ่ะหมดแล้วนะครับนี่ ของในกล่องก็จะมีนี่เลยนะครับนี่ตัวชุดต่างๆนะครับก็จะมีนี่ครับสายชาร์จนี่เป็น ยู เอส บี นะครับผมแล้วก็มีอ่า คู่มงคู่มือบัตรรับประกันนะครับนี่แบบนี้ นะครับอืมแล้วก็นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวผ้าไมโครไฟเบอร์แล้วก็ตัวตีนตุ๊กแกนะครับที่เอาไว้แปะ ใต้เครื่องดูดฝุ่นนะครับนี่อ่ะแล้วก็ นี่ครับสุดท้ายแล้วเนาะหน้า แล้วก็นี่ครับนี่ แปรง นี่ครับตัวแปรงเอาไว้ปัดเศษฝุ่นที่มันติดนะครับตรงบริเวณเครื่องดูดฝุ่นนะครับนี่นะครับ อ่านี่ครับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ครับมีตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ของแถมต่างๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาสำรวจตัวเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นกันนะครับผมว่าตัวเครื่องเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรอย่างไรบ้างนะครับอ่ะเรามาไล่เรียงกัน ด้านหน้าก่อนนะครับนี่ด้านหน้านะครับก็จะเป็นตัวเครื่อง ผมสั่งสีขาวมาแล้วครับนี่นะฮะสีขาวนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ นิ้วที่ผมชี้นี่จะเป็นปุ่มเปิดปิดการทำงานของตัวเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับนี่แล้วก็จะเปิดให้ดูเนาะ นี่เปิดปุ๊บนี่อ่าทำงานเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ แปรงล้อทำงานนะครับผมนี่แล้วก็ตัวฝุ่นเนี่ยก็จะถูกดูดเข้ามา ช่องนี้นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวปิดก่อนเสียงดัง <laughs> อ่ะนะครับอืมนี่คือด้านหน้านะครับแล้วก็นี่ถัดมาของด้านหน้าเลย ตัวนี้ครับนี่ถังเก็บฝุ่นนะครับแหมถังเก็บฝุ่น นี่นะครับถอดออกมาก็จะเห็นกับนี่เลย ที่เป็นฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ฝุ่นเนาะแล้วก็นี่ อือหื ฝุ่นลอยละล่องเลยนี่ครับ นี่ ฝุ่นที่ถูกดูดจะถูกเก็บในนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวประกอบคืนก่อน ฝุ่นเยอะมากนะครับพอดีตัวเครื่องนี้เรามีการลองใช้ไปแล้วเบื้องต้นนะครับผมนะ ก็จะมีฝุ่นให้เห็นนะครับอ่ะนี่ปิดฝาไปนะครับจะประมาณนี้ในส่วนของด้านหน้านะครับ มาต่อกันด้านหลังนี่ด้านหลังนะครับนี่เลยครับก็จะเห็นเป็น ตัวล้อ ปรับทิศทางนะครับหมุนทิศทางเนาะเวลามันหมุนนี่ล้อตัวนี้จะหมุนได้นะครับนี่ แล้วก็นี่ครับล้อหลังซ้ายขวานะครับ ช่องดูดฝุ่นนะครับซึ่งฝุ่นที่ถูกดูดเนี่ยจะถูกเข้ารูนี้นะครับแล้วก็มาถูกเก็บไว้นี้ในนี้ อ่านะครับ แล้วก็ถัดมาคือนี่แปรงปัดฝุ่น คือแปรงเนี้ยมันจะทำงานตอนเราเปิดเครื่องนะครับมันก็จะปัดฝุ่นกวาดเข้ามาให้มันเข้ามาในส่วนของช่องดูดฝุ่นตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็นี่ครับสุดท้ายนี่ ช่องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับซึ่งแบตเตอรี่ของเครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์ตัวนี้จะเป็นแบตแบบ ถ่านชาร์จนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูกันนะครับ อ่านี่ครับนี่แกะมาครับเห็นไหมฮะนี่นี้เลยเป็นถ่านชาร์จสีฟ้านะครับซึ่งไอ้ถ่านชาร์จเนี้ย เราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้นะครับถ้ากรณีไอ้ที่แถมมาเนี่ยมันความจุน้อยไฟมันไม่แรงนะครับผมก็ไปหาซื้อถ่านที่มีสเปคที่สูงกว่านี้ได้นะครับอ่า เดี๋ยวประกอบกันก่อนเนาะ อ่ะนี่ครับผมก็ขันแล้วต่อไปครับสุดท้ายก็คือนี่ลืมบอกลืมบอก ไหนนะหาก่อน อ่านี่ครับนี่อาจจะมองยากนิดนึงนะครับตรงนี้ นี่นะครับนี่เลย รูเสียบชาร์จไฟนะครับผมจะเสียบตรงรูนี้นะนี่รูเล็กๆนะครับผมนี่ อ่ะก็นี่ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่น ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวการใช้งานเนี่ยใช้ยังไงแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะดูดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองนะครับดูดเศษ ที่เป็นกระดาษนะครับแล้วก็เศษฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะครับผมอ่ะเรามาจำลองกันเนาะแบบขนาดย่อมก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวผมก็จะเปิดเครื่องนะครับแล้วมาดูว่าไอ้เครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์ตัวเนี้ยราคา หลักร้อยเนี่ยมันจะดูดได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เอาละครับผมเปิดเครื่องนะครับผมไปเลย อ่าจะเห็นว่ามันก็เริ่มดูดแล้วนะครับวิ่งไปแล้ววิ่งวิ่งเอ้ยเอ้ย นี่ไม่ตกไม่ตกอ่านะครับผม เอ้ยอ่าโอ้โหประมาณนี้ครับ อ่าครับมันไม่มีระบบการตกนะฮะก็หลักร้อยอย่าไปคาดหวังนะครับผม นี่ครับมันก็จะทำงานมันเองนะครับผมตอนนี้เหมือนจะเริ่ม เอ่อแปลกๆแล้ว ทีม
ไปก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไร
อ๋อสวัสดีครับ อ่าตอนนี้เครื่องเอ้ยเหมือนมันกำลังบางอย่างนะครับผม อ่ะอันนี้เกิดรีวิวแบบไม่ได้เตรียมเลยครับอันนี้คือสดๆเลย เอ่อนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราช่วยน้องช่วยน้องหน่อยนะครับน้องเหมือนจะติดเลย อ่ะนะครับ อ่าตอนนี้น้อง <laughs> วิ่งไปมั่วแล้วนะครับอ่า อ่ะสงสัยจะติดแล้ว <laughs> งั้นเราพอก่อนนะดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า มันดูดได้มากน้อยแค่ไหนดูกัน เอออืมก็ ดูดขึ้นนะฮะก็ขึ้นแหละแต่นี่ คุณเห็นไหมข้อเสีย ที่เราเห็นเห็นกันเลยนี่ช่องช่องว่างมันเนี่ยถ้าเกิดฝุ่นเต็มเนี่ยจังหวะเลิกดูดเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ไหลลงไปที่เดิมนะครับอ่ะนี่ก็เป็นจุดข้อสังเกตเนาะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองดูดพวกเศษฝุ่นกันบ้างดีกว่านะครับผมว่ามันจะดูดได้ไหมนะครับไปไปดูกัน ต่อไปนะครับเราจะมาลอง ทดสอบดูดแป้งนะครับผมนี่เลยแป้งยี่ห้อหนึ่งนะครับมาเราจะมาโรยกันนะครับผมดูกันเลยนะครับนี่จะโรยนะครับผม เหยาะไปนะครับนี่นี่ครับแป้งนี่ฮะ นี่นะครับผม โรยกันให้เห็นเลยนะครับ อ่ะแล้วก็นี่เลย ทาหน้า นะครับผมนิดนึง หน้ามันนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเรา นะครับไปลองดูว่าไอ้เครื่องนี้จะดูดแป้งได้ไหมครับผมไปดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับดูดแป้งเปิดเครื่อง ไป ไปเลยเจ้าหนู ว้ายตก อ่ะ เอาครับกล้องเราไปใกล้ครับนี่เลย ไม่ได้ดูนะครับทาแป้งเท่านั้นนะครับนี่ ทายับเลยครับไม่ได้ดูดเลยเนี่ยอ่าอ่า อ่านะครับ อืม อืม อืมนะครับนี่ให้พี่พี่กุ้งนี่อ่ะลองดูเนี่ย อืม อ่ะนี่ครับนี่เลย ไม่ได้ดูดเลยนะครับ เหมือนทามากกว่าแล้วนี่อ่ะมาดูข้างในดีกว่า เฮ้ยแต่ก็มีเศษแป้งนิดนึงนะ ก็พอมี นี่ก็ มีนิดนึงก็ ดูดผงเศษแป้งเนี่ยไม่รอดนะครับ ว้ายแย่จัง สุดท้ายก็ต้องมาดูดเองนะครับผม โอ๊ะ มีแรง มีแรงก็เยอะ เอาละก็มาถึงในช่วงสุดท้ายนะครับของการทดสอบตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นราคาหลักร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูด ในห้องนะครับห้องเล็กๆนะครับผมนะมาดูดดูว่ามันจะวิ่ง ประมาณไหนนะครับ แล้วมันจะวิ่งไปทั่วดูดทั่วไหมนะครับ โดยที่เราจะนี่จะตั้งกล้องอัดทิ้งไว้นะครับ ผมประมาณสักห้านาทีนะครับ แล้วเรามาดูกันว่า ในห้านาทีเนี่ยไอ้เครื่องดูดฝุ่นตัวเนี้ยมัน ประมาณไหนนะครับผมไป อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันนะครับสำหรับเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นราคาหลักร้อยบาทนะครับ ผมว่ามันมีดีมีเสียอย่างไรนะครับผมอ่ะมาไล่ในส่วนของข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อดีคือเนี่ยตัวนี้คือราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกมากนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะลอง แบบประสบการณ์แบบอ่าใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นให้มันทำงานเองนะครับ ผมก็ตอนนี้คือถ้าแบบอยากซื้อมาลองขำๆเนี่ย ซื้อได้นะครับผมเพราะราคาเนี่ยคือรวมส่งแล้วเนี่ยไม่ถึงสามร้อยนะครับ ถือว่าคุ้มนะในแง่ของราคานะครับ อ่านี่คือข้อดีเลยหลักๆที่ว่าชัดเจนคือราคาถูกแล้วก็คุ้มตาม ราคาตามประสิทธิภาพที่ให้มานะครับผมอ่ะ ส่วนของข้อเสียดีกว่าข้อเสียนี่จะเยอะหน่อยนะครับผมข้อเสียคือ แรงดูดเนี่ยอ่าพูดตรงๆว่าอย่างที่เห็นในคลิปนะครับผมคืออย่าไปหวังผลมากในการที่ว่ามันจะดูดเกลี้ยงดูดสะอาดดูดละเอียดนะครับผมเพราะว่าด้วยตัวเครื่องคือ budget ราคามันแค่นี้นะครับคือมันก็เลยทำงานได้ตามแบบตามราคาครับคือการวิ่งดูดฝุ่นต่างๆเนี่ยคือค่อนข้างที่จะมั่วนะครับขอใช้คำว่ามั่วเลยดีกว่านะครับคือมันไม่เหมือนกับตัวแพงเนาะที่แบบเขามีเซ็นเซอร์มีการสแกน map พื้นที่ก่อนนะครับตัวนี้คือไม่มีเลยนะครับผมคือเปิดปุ๊บมันจะวิ่งด้วยตัวมันเองนะครับผมอ่ะก็วิ่งไปเรื่อยนะครับคือมันแบบไม่มีความละเอียดหรือแบบฉลาดพอที่จะแบบว่า อ่าเราว่าที่ตรงเนี้ยเคยวิ่งไปแล้วก็จะไม่วิ่งซ้ำครับผมคือมันจะวิ่งวนชนไปชนมาเรื่อยนะครับผมก็คือ อันนี้คือไม่ผ่านเลยครับผมแล้วก็สองคือวัสดุนี่ก็กองแกงมากๆตามราคาแหละครับคือก็พลาสติก ธรรมดาบางๆนะครับผมก็จะไปคาดหวังครับกับราคาแค่นี้อ่ะนะครับแล้วก็สามคือ เรื่องแรงดูดนะครับก็คือ ดูดไม่ค่อยขึ้นนะฮะคือถ้าเป็นพวก เศษฝุ่นชิ้นใหญ่ๆที่เห็นชัดๆอาจจะเป็นเส้นผมเศษกระดาษเนี่ยอันเนี้ยดูดขึ้นแต่ถ้าแบบในเชิงของเศษฝุ่นเศษแป้งเนี่ย ก็อย่างที่เห็นในคลิปครับผมก็คือมันแทบจะดูดไม่ขึ้นเลยนะครับผมก็เลย ก็ ในมุมมองของเรานะครับก็แนะนำว่า คือถ้าซื้อมาแค่แบบอยากลองประสบการณ์ของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นไร้สายดูนะครับอันเนี้ยซื้อได้คือกรณีถ้าคนที่แค่อยากลองขำๆอันเนี้ยซื้อได้ไม่ซื้อได้ครับผมแนะนำเลยเพราะว่ามันถูกนะครับแต่ถ้าใครจะแบบ คาดหวังจริงจังแบบว่าเฮ้ยมันต้องแบบเทียบเคียงกับหลักพันได้หลักหมื่นได้อันนี้คือไม่แนะนำนะครับผมคือมัน ใช้งานไม่ได้จริงนะฮะนะครับโดยส่วนตัวคือถ้าเป็นผมผมดูดเองดีกว่านะครับผมถ้าจะซื้อเครื่องนี้ผมใช้เครื่องดูดฝุ่นที่มีที่บ้านเนี่ยดูดเองดีกว่าสะอาดกว่านะครับผมชัวร์กว่าด้วยนะครับผมนะอืมนะครับแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือตัว แบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นแบตแบบฐานชาร์จที่ที่แถมให้มาคือค่อนข้าง ห่วยครับผมก็คือแบตอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ไฟกำลังไฟมันค่อนข้างน้อยครับผมแรงดูดเลยไม่ค่อยเยอะนะครับก็ ผมเลยคาดว่าถ้าแบบถ้าใครอยากจะแบบซื้อแบบนี้มาแล้วอยากให้มันดูดแรงกว่านี้ใช้ได้นานกว่านี้ก็แบบแนะนำคือไปซื้อตัวฐานชาร์จสเปคที่มันสูงขึ้นหรือไม่ก็ ดี ไอ วาย เลยหลายๆคนเนี่ย อันที่ผมไปสืบค้นข้อมูลมาเนี่ยเขาจะติดเหมือนเป็น power bank เนี่ยต่อไฟตรงเลยนะครับผมก็ดูดได้ทั้งวันเลยแทบไม่หมดนะครับผมนะตามความจุของแบตเตอรี่ที่เสริมเข้าไปแหละนะครับ ก็คือนั่นแหละถ้าใครแบบอยากซื้อไปขำๆไป ดี ไอ วาย ไปดัดแปลงเนี่ยอันเนี้ยน่าลองถูกนะครับแต่ถ้าจะจริงจัง ไม่แนะนำนะผมไม่ผ่านนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไอ้หุ่นยนต์ดูดฝุ่น ไร้สายราคาหลักร้อยไม่เกินสามร้อยบาทนะครับผมรวมส่งอ่าครับ อ่านะครับผมส่วน คลิปหน้าวิศวะรีวิวเราจะมีสินค้าอะไรมารีวิวนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากจะให้เรารีวิวอะไรนะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะเป็นหนูทดลอง ลองใช้ให้ดูกันก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะตัดสินใจซื้อเองนะครับผมอ่านะครับฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะก่อนจากกันไปครับผมก็เช่นเคยนะครับผมขอฝากสโลแกนของเราไว้นะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรขอบพระคุณที่รับชมครับ